สวัสดีครับ วันนี้พามาชม บ้านทาวน์โฮมสี่ห้องนอนสามห้องน้ำนะครับ ที่หนองจอก เดี๋ยวไปชมด้านในนะครับ อันนี้ หน้าบ้านจะกว้างประมาณหกเมตรครับ จอดรถได้สองคัน เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันนะครับ เข้ามาอันนี้พื้นที่ด้านล่างนะครับ กว้างเลยนะครับ เข้ามาบันไดจะอยู่ทางด้านนี้นะครับ ขึ้นไปทางชั้นสองทางนี้ แล้วตรงนี้ก็สามารถวางพวกทีวีมีอะไรรอไว้หมดแล้วครับปลั๊ก เดินเข้ามาก็ ถัดมาก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ตรงนี้สามารถเนี่ยครับ ตรงนี้ใส่ฝักบัวอาบน้ำได้ครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นสุขภัณฑ์อยู่ทางด้านนี้ครับ แล้วด้านล่างนี่ไซส์นี้จะมีห้องนอนอยู่ด้านล่างหนึ่งห้องครับ ตรงนี้ เป็นห้องด้านล่าง แล้วก็อันนี้ไปโซนด้านหลังบ้านสามารถต่อเติมได้ครับ กว้างออกไปประมาณสักเกือบสองเมตรได้ครับ ต่อเติมได้ครับ เดี๋ยวไปชมด้านบนครับ ด้านบนก็จะมีอีกสามห้องนอน แล้วข้างบนจะมีอีกสองห้องน้ำครับ อันนี้พร้อมอยู่เลยนะครับ หลังนี้เป็นหลังริมก็มีครับ ยังพอมีอยู่ ขึ้นมาครับ จะมีห้องนอนเล็กอยู่ทางด้านหลังสองห้อง อันนี้ห้องนอนเล็กห้องแรก ถัดมาก็จะเป็นห้องนอนเล็กอีกห้องหนึ่งครับ อยู่ทางด้านนี้ ครับผม แล้วก็จะมีห้องน้ำ อันนี้เป็นห้องน้ำรวมนะครับ ของห้องนอนเล็กทั้งสองห้องจะใช้ห้องน้ำรวมกัน ตรงนั้นเป็นโซน โซนเปียกครับ ถัดมาเราไปดูห้อง master ครับ ห้อง master ก็จะอยู่ทางด้านหน้า เข้ามาห้อง master ก็จะมีห้องน้ำในตัวนี่ครับ ห้องน้ำในตัวของ master นี่ครับ ห้องกว้างเลยครับ มีระเบียง นี่ครับ นี่โซน โซนตรงห้องนอน ยังไงติดต่อผมได้เลยนะครับ วันชัยครับผม